รถพรวนดิน Tazawa ตัวใหม่ล่าสุด Rhino 780 ค่ะ เครื่องยนต์ 7 แรงม้า 2 เพลาจัดมาให้แบบครบชุดมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ 1 เลยชุดใบสาดดินค่ะ ตัวนี้ความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 30-35 เซนส่วนความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ 20-25 เซนค่ะ 2 ชุดพรวนดินค่ะ ตัวนี้ความลึกเนี่ยจะอยู่ที่ 10-20 เซนติเมตรส่วนความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 80 เซนติเมตรค่ะ และตัวนี้นะคะสามารถปรับระดับตามความต้องการตามพื้นที่การใช้งานได้เลย โดยขันง่ายๆ โดยการแกะสลักเท่านั้นค่ะ 3 เป็นชุดล้อเหล็กตะกุยดินค่ะ และ 4 สุดท้ายเป็นล้อเหล็กแคบค่ะ และรถ Rhino 780 ของเราเนี่ยมีล้อปรับระดับความตื้นลึกของดินได้ด้วยนะคะ โดยการหมุนง่ายๆแบบนี้เลย ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้จะทำให้กินดินลึกขึ้นนะคะ แต่ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้จะทำให้กินดินน้อยลงค่ะ ส่วนบังโคลนของเราตัวนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้ตามความต้องการเหมือนกัน โดยการปรับให้เท่ากันทั้งสองข้างนะคะ ถ้าปรับให้สูงขึ้นเนี่ยจะทำให้ดินพุ่งออกไปนะคะ แต่ถ้าปรับต่ำลงเนี่ยจะทำให้ดินไม่ค่อยพุ่งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นแฮนด์ตัวแฮนด์เนี่ยสามารถปรับระดับได้เลยนะคะ โดยการบีบนะ ปรับซ้ายขวาขึ้นลงแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ซ้ายขวาอันนี้ขึ้นลงค่ะ และระบบเกียร์ก็สามารถใช้งานง่ายๆเหมือนกันนะคะ 2 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลังสามารถปรับได้เลย และส่วนเกียร์โรตารี่ของ 780 ตัวนี้นะคะ สามารถปรับได้เลย ถ้าปรับเข้าหาตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นการปั่นทำงานไปข้างหน้านะคะ แต่ถ้าปรับออกจากตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นการทำงานแบบปั่นมาข้างหลัง เป็นยังไงกันบ้างคะกับรถพรวนดิน Tazawa ตัวใหม่ล่าสุด Rhino 780 ตัวนี้ บอกเลยว่าตอบโจทย์พี่ๆชาวเกษตรกรมากๆเลยค่ะ จะไปใช้พรวนดินทำสวนทำไร่ได้หมดเลยตอบโจทย์มากๆ และเหมือนเดิมนะคะ Tazawa ของเราเนี่ยรับประกันให้ 1 ปีเต็มเลย หากพี่ๆคนไหนสนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Tazawa ไทยแลนด์หรือสั่งซื้อได้ตาม dealer ตัวแทนจำหน่ายของ Tazawa ทั่วประเทศเลยค่ะ